ครับ
เอาช่วงนี้สิพาไปเบิ่งการตรวจเยี่ยมกับให้กำลังใจครอบครัวของกำลังพลในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ กรมทหารราบที่ แปด เยี่ยมครอบครัวกำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนามในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อแสดงถึงความห่วงใยของหน่วยต่อสวัสดิการและก็ความเป็นอยู่ของครอบครัวกำลังพลค่ะ พันเอกสุพรเทพชัยยงผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด มอบหมายให้ร้อยเอกสุมนจะร้อมขออภัยค่ะจะรอบล้ำผู้บังคับกองร้อยลาดตระเวนและเฝ้าตรวจกรมทหารราบที่ แปด รักษาราชการนายทหารฝ่ายธุรการและกำลังพลกรมทหารราบที่ แปด และร้อยโทไพศาลนำใจดีรองผู้บังคับกองร้อยลาดตระเวนและเฝ้าตรวจกรมทหารราบที่ แปด รักษาราชการแทนผู้บังคับเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่ แปด เข้าพบปะเยี่ยมเยือนครอบครัวของพลทหารกิติพงษ์ดามะนาว สังกัดกองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่ แปด กำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนามเพื่อแสดงถึงความห่วงใยของหน่วยต่อสวัสดิการและความเป็นอยู่ของครอบครัวกำลังพล อีกทั้งกับเพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติราชการสนามที่อำเภอบ้านฝางจังหวัด KHONKAEN ค่ะโดยหน่วยก็ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแทนคำขอบคุณต่อกำลังพลที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นเข้มแข็งและก็เสียสละอุทิศตนเพื่อปกป้องรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติอย่างเต็มความสามารถค่ะ
นอกจากนี้ครับยังได้ชี้แจงในเรื่องของสิทธิกำลังพลจากการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนให้กับครอบครัวที่กำลังพลได้รับทราบและทางหน่วยงานนี่พร้อมกับให้การดูแลด้านสิทธิและสวัสดิการให้กับการดูแลกำลังพลและครอบครัวอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศให้มีคุณภาพชีวิตและมีความมั่นคงของชีวิตที่ดีขึ้นสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีอย่างต่อไปในอนาคตอีกพร้อมครับ